ตอนนี้ก็นิ่งเงียบกันไปเนาะอืมเพราะไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ที่นิ่งเงียบที่สุดเลยในบรรดา ความนิ่งเงียบ เราไม่ใช่นิ่งธรรมดานิ่งแบบไม่พูดกันด้วยไม่พูดจาไม่ติดต่อกัน สามดาบก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะ ไม่รู้ใครนอกใจใครแหละต้องมีการนอกใจแน่นอนไพ่สามดาบเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็อาจจะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการหยิบยืมเงินกันด้วย นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินกัน แต่ไพ่บอกแล้วว่าโดยรวม ไพ่จบของฝ่ายบุคคลคู่กรณีของเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะหญิงจะชายนะ อนาคตมีโอกาสว่าจะได้กลับมา คุยพูดคุยกันแน่นอนนะคะ ไพ่บอกแล้วว่านี่แค่เริ่มต้นมันยังไม่จบนะ <laughs> โอเค งั้นเรามาดู เราเห็นพลังงานแล้ว เราเห็นพลังงานคู่กรณีของเพื่อนๆแล้วแล้วก็พลังงานของเพื่อนๆคร่าวๆที่เข้ามาดูแล้ว คราวนี้ขอดูหน่อยค่ะ ขอ ดู เนื้อเรื่องกันหน่อย นะคะความเป็นมาเป็นไปเกิดอะไรขึ้น และ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆนะคะ ไพ่นี้